หวัดดี หวัดดีอ่ะหวัดดีนั่นแก หวัดดีหวัดดี ไปหน่อยนึง ไปหน่อยนึงอ่ะหวัดดีแล้ววิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาหวัดดี โอ้ยหวัดดียากเราอ่ะ น้ำลายยืดอ่ะหวัดดี หวัดดี หวัดดี อันนี้จะหวัดดีไม่หยุดเลยเราเนี่ย หวัดดีจริงๆอ่ะ อ่ะ หวัดดี อีกมือหนึ่งอึ๊บ น่ารักนะ เอาไป
นี่
มาวิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาหวัดดี อ่ะหวัดดีอีกนี่ อ่ะหวัดดีไม่เลิกอ่ะวิ่งมา วิ่งมานั่งแล้ว ไป หวัดดี ดีกันเร็ว หวัดดี มามา ข้างนี้ อีกข้างนึง อ่ะไป น่ารักเอาไป ได้ผลตอบแทนอ่ะ เรื่องยาวมากเรื่องยาวมาก อันนี้กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย โอ้เก่งเก่งเก่ง ชิ้นสุดท้ายแล้วครับวิ่ง
มันยังไม่หมดเลย
ไป